จ้า เจอกันใหม่คลิปใหม่นะคะ ก็นี่เลย เห็ด ขายาวๆ ขายาวๆ เลย ดูเยอะมาก นี่ ลมแรงเวอร์ ดูนะคะ นี่ ជើងវែងវែង <laughs> ดู ขายาว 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 มีหลุด นี่ ជើងធំខ្លាំង ជើងធំ ขาใหญ่เหมือนคนเก็บเลยนะคะ <laughs> ขาใหญ่ ជើងធំ มิกะเก็บสนุกเลยเนาะ น้ำมูกก็ไหล ขออภัยเด้อ น้ำมูกก็ไหล ขออภัยนะจ๊ะ นี่ หวังว่าจะไม่สบายนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลง นี่ มีแต่ ตัวละวัน มิกะเจอเห็ดเหลืองนะคะ ดอกเดียว <laughs> ย้ายป่าแล้วนะคะ ย้ายป่าแล้วจ้า นี่ เห็ดเหลือง ไม่รู้ว่าจะขึ้นไหม เพราะว่ามันหนาวแล้วเนาะ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็ดเหลือง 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 สามดอก นี่ สามดอก เห็ดดำเยอะมาก ป่านี้นะคะ รอบที่แล้วมิกะแอบมาเก็บเห็ดคนเดียว <laughs> รอบนี้ก็เลยมิวอยากมาด้วย เผื่อเจอเห็ดเหลือง ขายาวๆ นี่ก็ <laughs> อันนี้น่าจะไปแล้วเนาะ ก็ไม่เอานะคะ เพราะว่ามันเยอะเกิน แล้วก็เลือกอันที่ใหญ่ๆ สวยๆ อันไหนที่ไปแล้วก็ไม่เอา Tina kimsa. นี่ ดูสวยมากเลย ดำเยอะมาก เต็มป่าเลยนะคะเพื่อนๆ เจอเห็ดเหลืองจ้า เจอเห็ดเหลือง นี่ ตอนแรกว่าจะย้ายป่าแล้วนะคะ เดินมาเจอเห็ดเหลือง น้ำมูกไหล นี่น่าจะไปแล้วอะ ก็เอาครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะ <laughs> นี่ เอาแค่นี้ นี่จ้ะ นี่ เห็ดเหลือง ดูเด้อ นี่ นี่ มิกะมารอบที่แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้เดินมาฝั่งนี้นะคะ เขาเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ๊ย น้ำมูกไหล นี่เด้อ จะเป็นที่เอาไว้ยิงสัตว์นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมนั่นน่ะ กระท่อมเล็กๆ นั่นน่ะ มาส่องยิงสัตว์ นี่ เห็ดเหลือง มันโดนฝนอะเนาะ มันก็เลยไปแล้วอะ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โดนน้ำจนบาน บานสะพรั่งเลย ดูป่านะคะ ตอนนี้เดินมาลึกมากๆ เลยนะคะ <laughs> สองคนเก็บเห็ดเหลือง อุ้ย สามดอก เอากระเด็น อุ้ย หนาว แบตจะหมดแล้ว เจอโกดัง เจอกลุ่มเห็ดดำ ถ้ามดแบบนี้มันจะเก็บง่าย มันเยอะจนหยุดเก็บไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เยอะเกิน ดูนู่น ดูนี่นะคะ ฮะ Supilo. Ja, täällä. ดูครุอะไรไม่รู้เต็มเลย <laughs> กลิ่นเหม็นๆ ดูเยอะเกิน ดูเก็บแป๊บเดียว เป็นกลุ่ม ตัดขา เก็บแป๊บเดียว คือมันเยอะมาก เดี๋ยวมิวจะตัดให้เพื่อนๆดูนิดนึงแล้วก็จะไปแล้ว จะไปเก็บ มันเยอะเกิน จะเอาไปทำกับข้าวนะคะ เก็บรอบนี้แล้วก็จะเอาไปให้พี่แกสั่ง 2 กิโล ไม่อยากเอาไปเยอะเลย เพราะว่ามันไม่มีที่เก็บแล้วนะคะ กินไม่ทัน กินไม่ทัน เก็บเท่าที่กิน มันเยอะจนไม่รู้จะเก็บยังไงนะ มันเต็มป่าเลย เยอะเต็มเลย มิวเลือกเก็บนะคะ มิวไม่ได้เก็บทั้งหมดเนาะ ถ้าเก็บแบบทั้งหมด โอ้โห ไม่มีที่ใส่แล้ว เต็ม ไฟแสง เจอเห็ดเหลือง ฮะ เยอะมาก มิกาบอกว่าให้เก็บเอาแต่ดอกใหญ่นะคะ เพราะมันเยอะเกิน เนี่ย เอาแต่ดอกใหญ่ๆ ขายาวๆ เต็มป่าเลยนะคะ <laughs> จะไม่เก็บก็ไม่ได้ มันคันมืออะ มันเยอะเกิน រមើសដៃណា ចង់បេះណា នេះไง คันมือ อยากเก็บเห็ด มันเขี้ยว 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 นี่ ขายาวๆ จ้า มิวเดินปิดตามานะคะ <laughs> เพราะว่าไม่อยากเห็นเห็ดแล้ว <laughs> เห็ดดำมันเยอะจริงๆ เดินแบบผ่านๆ มันเยอะจน เพื่อนๆ เข้าใจคำว่ามันเยอะจนเต็มป่าไหมคะ จนไม่รู้จะเก็บยังไงแล้วน่ะ เราไม่ได้เก็บเอาไปขายไง เราเก็บเอาไปกินเอง เราก็เก็บเท่าที่จำเป็นอะ ถ้าเก็บไปเยอะเกินกินไม่หมด เดี๋ยวปีหน้ามิวกลับไทย มิวจะเอาแช่ช่องแข็ง มิวจะเอา ปีหน้าเดี๋ยวเก็บอีกรอบนึงนะคะ ก็น่าจะได้กลับบ้านก็น่าจะพฤศจิธันวาปีหน้า ก็จะเก็บเห็ดใส่ช่องฟรีซ ช่องแช่แข็งอะ ปีหน้าเนาะ จะเอากลับไทย ปีนี้ก็เอาไว้กินเองช่วงหน้าหนาวนะคะ ปีหน้าเรียนจบนู่นแหละ ถึงจะได้เก็บอีกรอบนึงปีหน้า จะเอากลับไทย เนี่ย อันเนี้ยมิวเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆ นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เอาแต่ดอกใหญ่ๆ นะ ตอนนี้นะคะ ก็เก็บเห็ดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ได้คนละครุเนาะ ไป กำลังกลับบ้านเหนื่อยแล้วนะคะ ถ้าเราเก็บทั้งที่เราเห็นเดินผ่านมาเมื่อกี้ คือได้เยอะมาก เยอะกว่าไอ้สองครุอีกนะคะเพื่อนๆ มากเนาะ แต่เราไม่ได้เก็บทั้งหมดไง คือเดินแบบปิดตามานะคะ <laughs> หนาวแล้วเนาะ เนี่ย ที่เราเอามาลังหนึ่งแล้วก็สองครุแล้วก็หนึ่งตะกร้าเต็มแล้วนะคะเพื่อนๆ ไป จะกลับบ้านแล้ว 4 โมง เหนื่อยแล้วนะคะ แค่นี้พอ <laughs> กินไม่หมด อันนี้ก็เอาไปกินหมดก่อน แล้วค่อยมาเก็บใหม่ <laughs> ไปแล้วจ้า นี่อันนี้เต็ม อันนี้ก็เต็ม แล้วก็สองครุเมื่อกี้ก็เต็มนะคะ เต็มหมดเลย มิกะพามาเก็บเห็ด ใจจริงอ่ะ เขายังไม่อยากกลับนะคะ แต่มิวนะคะ หนาวแล้วเนาะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็นี่เลยจ้า ที่เราไปเก็บมานะคะ นี่เห็ดดำ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ดีมิวก็ตัดขาแล้วนะ จากที่ป่าแล้วเนาะ ก็เลยไม่ต้องมานั่งตัด ก็แค่เอาไปล้างๆนะคะ แล้วก็เอาทำกับข้าว แช่คงแช่ฟรีซ เยอะมากเลย <laughs> แช่คงแช่แข็งไว้กิน ตู้แช่ก็เกือบเต็มแล้วนะคะ เอาไว้กินตอนช่วงหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่นะจ๊ะ ความสะอาดเห็ดนะคะ แล้วก็แพ็คเอาให้พี่แล้วนะคะ 2 กิโลเนาะ อันนี้ก็คือเห็ดที่เหลือ แล้วก็มีอีกลังหนึ่งนะคะ อยู่ด้านนอกนะคะเพื่อนๆ อันนี้หมิวจะเอามาทำกับข้าว นี่เลยได้เยอะมาก ดูนะคะ เยอะสุดๆไปเลย มิกะไปอาบน้ำนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ มิวมัวแต่ให้มิกะช่วยดูการบ้านให้นะคะ มิวก็เขียนการบ้านเสร็จ มิกะก็มาเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเราเขียน เล่าสิ เราเขียนประโยคถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยดีมากๆเลยนะ แฟนเราอะ แฟนมิวอะ ช่วยทุกอย่าง เพื่อนๆค่ะ ดูนะคะ น้ำเห็ดแบบออกมาเยอะมากเนี่ย เห็นไหม มิวก็จะเอามาผัดแบบนี้นะคะ ให้น้ำเห็ดมันออกเนาะ นี่ แล้วก็เอาไปเท ไปกรอง ผัดมาแล้วนะคะ เอามาเทได้แค่นิดเดียว เนี่ย ได้นิดเดียว เป็นเนื้อที่เราหมักตอนกินหมูกระทะนะคะ มาผัดเนย ผัดกับเนย